กาบสบายดีสบายดีพี่น้องปองปลายสุขสุขคนยินดีตอนรับเขาซู่องบบาวสุริพนคนไทยบานนะพี่น้องเนาะกาบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยนำเดอ้อพี่น้งองด้อทีขลุบหลักบอกว่าอยู่ภายใน้รต่ังประเทศเมื่อนีบาวสุรธิพลกัได้มาหน้านาะพี่น้องเนาะมาหน้าพอเถาพอเถาพอของอ่าแฟนบาวสุรธิพลเนาะเยอมากเลยเไม่เห็ดเอาว้เห็ดหนาต่างเห็ดประตูใหญ่ประตูเฮือนนี่แหละนาะพี่น้งนอง มาเลืเอยไว้เพื่ออนาคตข้างหนา้าเฮาเลืเอไไยไว้ให้ให้มันตายเนาะเพี่น้องเนาะเอาเมื่อไวอยู่บ้านเลยเป็นตับเอาเมื่อไวอยู่บ้านแล้วก็อีกปีสองปีมันยังเห็ดมันยังบูบิดบ,บูเบี่ยวเน,ะนาะขณะเทาเลือยโหลดเห็ดโหลด,ลด,ลด,ลดมันสีใหม่มันเป็นมันสียากตอนนี้วอลซิลิโคนก็ยืนอยู่หน้าเทุทธเนาะพี่ไอ้พี่เพิ่นมาก,กับแฟนวอลซิลิโลนเราก็มากับหลาแล้วก็มาก,กับพี่ไอ้ตอนนี้พี่ไอ้เพิ่นยังไปเอาโหลดเนาะเพราะว่าใหม่ใหม่จิ๊กอยู่พูดเนาะอยู่พูดเพราะว่ายังยางน้ำทาง เบิ้งสีเอารถเข่าไปทางใดเนาะพี่น้องเนาะเอารถอีแตกมารถไทยพี่ใหญ่เพิ่นยังไปเอารถเนาะอันนี้คือนาบุถ่าเนาะเชียงนาบุถ่าเพื่อนเพื่อนหน้าเานาะไก่เชียร์ให้เห็นหน้าเลยพี่น้องเอ,อ้ยตอนนี้กะหลายคนก็ออกให้ออกหน้าหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะได้ถือเขา่าถือหน้ามาพร้อมกับพู้ว่าสิเหลวเมื่อใดเนาะไม่ก็หหกกใหญ่เติบแหละนายชิได้หลายตับอยู่พี่ใหญ่เพิ่นยังไปเอารถเนาะล้านเอารถมาเลยเนาะพี่น้องเนาะรถไทย มากับพี่ใหญ่เพิ่นมาทางนี้เลินี่ทางรถไม่กะง่ายเติมน้ำเปล่งน้องนี่ก็คือโกใหม่นะโปกจิด กูกิ๊ดทีเข้าตัดเนาะกูกิดก๊ดใต้เนาะแต่ก็ใหญ่อย่ได้าลตับเติบด้ยพี่น้องาลตับเติบยาาประมาณสามเมตรสี่เมตรพูละคิดว่ารถไทยเ้าก็จอดอยู่าทางนอกเนาะร้านถึงก็ไเอาจักอง อแกนตุบต oh. so ุ๊บเอาทำไมทำอะไรกลนเสรีจะโกนก็โกดโอ้ก็ตา่วัชระมันุพี่อต่์นั่งก็เือเปลืองวันีดี่เลยบัลลัสั่พี่น้องเอ้ยได้จะทอนกกมันปาดบ่แลัสั่จักมีปัญหาเนาะจักเลยมันไอ้เพ่ก่อนมีปัญหา บอกว่าหารอไหมบอกว่าบือ,อกกนอยังติดเบือนก,กับติดทุละขาไปเขตเบียยจางอื่นอ,กอ,กอกีกเดี๋ยวเอาไปอีกสองสามมือจะกชิมาเอาไหมบุลเล้วอซ้ำหิวเข่ากับหิวยังอีกประมาณสองทอนสามทอนเดี๋ยวมือหนาจะคอยว่าก,ก,กันไหมฝนกับชิตกกฝนก็ไร่พ้าฝนเบื้องสภาพพี่น้องเปลือกมด ฝนกับชิมาพอฝนไปพี่นออกมือพอกันดีเพื่อนยิ้มเข่า อยู่เขาแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศอยู่เทียงให้เทียงหน้าใช้กับเขาวชุบไม่ก็ชุบน้ำชุบอแห้งนี่นอนหน้าใช้อึงไหนเมื่อคืนไหนเขาอึงซามสิปอึองาาอ,อ่างพี่น้องยังเมื่อคืนฝนตก ทำได้ช่วนพูดได้ลุงพขาเป็นนางามาพี่น้องกิเขาวตรงกันร่างมาแต่ปาดใหม่น่ะปนอื่องปนอื่งองมามากินเขาก่อนขาวนนะั้นต้องจักนะโอ้นนอริเชื่อฟักเรื่องนมา

อ่ะพี่น้องกินข้าวอิ่มเรียบร้อยกับบานมาเนี่ยนี่รถเท่าแต่เรียบร้อยละไปพี่น้องกลับบานกลับซองกับเพื่อนเดี๋ยบุญลยจังอีซองสามเหมือจังพอกันไหมเพราะว่ายัางมาอีกเท่านึงยังเห็ดเอาบุษันมืดเนาะยังป่าบุษันมืดกะบ่าวสุริพลกะขอจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะกะก่ะอนอื่นกะขอ ขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามรับส้มที่เขามาเบิ้งคลิปฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครกราบสวัสดีพี่น้องสวัสดีครับสบายดี